สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ DHL นะคะเพิ่งมาส่งนะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ Armando เนาะ สั่งไป เมื่อวานได้รับวันนี้คือส่งไวเวอร์ มาดูนะคะในกล่องมีอะไร อันนี้ก็คือใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จ แล้วก็ เฮ้ยทุกคน มันเซ็ตใหญ่มาก นี่นะคะ เซ็ตใหญ่มาก นี่เลย 499 บาท ได้ 5 ชิ้น มันเยอะมาก อันนี้นะคะ ก็สั่งมาจากบริษัทเลยเนาะ ก็คือ มันเป็นช่วงเปิดตัวเขา 499 ได้ 5 ชิ้น อันนี้ก็น่าจะเป็นโฟมเนาะ แล้วก็โลชั่น อันนี้ก็จะเป็นโทนเนอร์ แล้วก็เซรั่ม แล้วก็ sleeping mask นะคะ ปริมาณ ตัวโลชั่นก็ 250 มิลลิลิตร แล้วก็ตัวโทนเนอร์ น่าจะเก้า เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นโฟมล้างหน้า 90 มิลลิลิตร แล้วก็โทนเนอร์ 100 มิลลิลิตร แล้วก็เซรั่ม 20 มิลลิลิตร แล้วก็ sleeping mask 30 กรัมนะคะ มิลลิลิตร หรือ ml น่าจะใช่อันเดียวกัน อันนี้ก็ส่งมาจากบริษัทเลย ไม่รู้ว่าจะใช้ดีไหมเนาะ ก็อยากลอง อยากลอง มันคุ้มมากทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวนะว่ามันใช้ดีเปล่า แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่ากลิ่น ความสัมผัส มีอะไรบ้าง มันจะใช้ดีไหม รอนะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดู ขอบคุณค่ะ